สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมือนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ
ค่ะ
พามาเลาะอีกแล้วเด้อค่ะเด้อเลาะเขาโคกเขาปลามือนี้มาหลายหลายมาสองคันรถ นี่ ปลาแตกแท้ค่ะพี่น้อง
ให้ละเตรียมกู ฮะจะไปทางไหน
มือนี้ใหญ่ๆก็มา
ไปในอีใหญ่กูเนี่ยไปน้ำอี
ยายแดงหลายใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง
ยายแพงยายส่งยายหยัง
ไล่ใหญ่ใหญ่ได้ที่คล่องๆแหละ ใหญ่บ่ได้คงบ่ได้มาเด้อค่ะเด้อบอกแหลกแหกหมาน บ่อยากสิบอกเลยค่ะ พี่น้องสาวเจยหลงมีดโอ้ย ที่สองเฮ็ดผึ่งเขา ท่านได้ใส่ถุงมือ ที่สามเฮ็ดทาน งาม
ดอกงามอยู่
หมานเด้อเจ้าโคกเจ้าปลาเจ้าเขาเฮ็ดน้ำมากันแหละ
เฮ็ดจังนั้น
โอ้ยหลงมีด นี่
เฮ็ดเพิ่งสิตด
งามบ่มือนี่ โอ้เท่าละ โอ้ย บ่ซอยกันจำแน่เนาะ เฮ็ดเพิ่งแสบ
แซ่บครับสวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ FC ท่านใดที่เพิ่นยังป่วยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่เพิ่นเคยมาคอมเมนต์สาวเจอละหายไปสาวเจอสงสัยอยู่ค่ะ
หรือกำลัง รักษาตัว ที่ดอกหนึ่ง ขอให้หายจากอาการ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ อย่าท้ออย่าถอย มันเสียจังใดมันได้เป็นแล้ว เป็นกันทุกคนแหละครับพี่น้องว่าเป็นหยังดอกโรคภัยไข้เจ็บ
ว่า
สู้ๆครับ ผู้ใดเป็นก็ขอให้หายไวๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เป็นก็อย่าให้ โรคภัยไข้เจ็บนั่นไปใกล้ ให้มันหนีไปไกลๆสาธุไปครับมันนี่ไปให้มันมาน้ำกันครับผมหมองเก้าครับ ซ้ำมันอีกจักรอบกันนะพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเพิงครับ เอาครับเก็บ
บักอึตัวนี้โอ้เมื่อวานคือเลือกได้โอ้ไม่อาเซียนี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ขาลาย
เอาอยู่ดอกแซ่บคือเก่าอันแหละ
เห็ดบวก
เห็ดปวกครับพี่น้อง
บ่ต้องคูด
ดึงเอาเลย มี FC บางท่านเพิ่นถามมาว่า ปลาไปทางไหนพะนะ
แต่สิบอกแกไดบ่แม่น
ผมก็ บอกบ่ถือคือกันครับ
มันมีเส้นไปราศีสไลด์ไปทางผุน
เส้นพ้นทรายนี่แหละ
แล้วก็โคนสายเฮามาจากรัตนาเฮาก็มาทางหยังของหยังดอก
มันเป็นทางลัดซื่อๆทางอันนี้
เป็นทางลาดที่เฮามา
มันเป็นทางลัด
นี่ลงรถมานี่
มันเป็นทางลัด
สุนสินสุนสินเลยค่ะพี่น้องแตกซะแตกซ่ายหายเบิดบ่ได้น้ำกลนบรรดาใหญ่ๆเลยค่ะเราอันนี้ แตกไปแล้วกัน
จับ GPS มาก็ได้ครับ
วัดอิหยังเกาะ
วัดพิมพ์เข้าไปว่าวัดกู่คันธนาม
พี่
มันสิขึ้นเลยครับ Google Map สิขึ้นไหนเลย นำทางมาเลย ก็จอดมองพ่อปูแหละครับจอดมองศาลพ่อปูเลยจอดรถป้ากะนั่นแหละครับหาเลยครับมันนี่ ติดถนนครับ
แต่อันนี้เขามาข้างใน
แต่ว่าพวกผมเข้ามาข้างในครับ
มาข้างหลัง ข้างหลังมาข้างหลังถูก
ของแท้พี่น้อง
ขานกยูง
เห็ดเผิงขานกยุ่งครับ
โอ้โหทางผีคือ
เปิ้นวนเลย
เดี๋ยว
อู้เสียงหักไหม หนังเกาะเลย
พี่น้องเห็ดคันทะเล มีหอดสีขาวมีหอดสีชมพู
มันปูเด้อครับเด้อ สีขาวสีชมพูสีเหลืองสีส้ม มีหลายสีครับแต่ว่ากินได้เด้อพี่น้องเด้อ
ปาน
นี่ครับ
มันนี่คือหาหยากแน่
เอาคนก็หาอยู่ซุมือเนาะ ใจมันทุกมือมันก็เป็นไปบ่ได้เด้เห็ดมันก็เบิดไปน้ำ มันออกอยู่แต่มันก็ออกเรื่อยๆ
โอ้เผา
ก็สิบ่ทันคนละนี่ดอกหนึงงามๆนี่
เห็ดไข่เขาบอกได้ว่าเห็ดไข่ดอกเขาเอิ่นเห็ดเขียวตอนปีกก็หอมแต่ตอนตั้มกินหายเบิดเลยค่ะพี่น้อง
ก็เห็ดไข่นั่นแหละ
น้ำหมาก ไปทางไหนเนาะบรรดาใหญ่ๆนี่เนาะ
เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับ เห็ดหลายก็เอาตามหลายเห็ดหน่อยก็เอาตามหน่อยแล้วพี่น้อง
ไปเดือนไง
มันงาม
กินได้เด้อค่ะ
แซ่บคือกันนะครับ นี่
โอ้ หายากแท้
ที่ดอกงามพี่น้อง
เมื่อวานนะลงรถเก็บระวุ่นระเบียเลย มือเป็นระวิ่งเลยเปิดว่า โอ้
ผมบ่ได้เหยียบเด้อ
ห้อยบูดนี่แหละเบิง
บ่แม่นห้อยบูดมันต้องมุน
โอ้ยแปะแหลดแปดเลยเห็ดไข่ นี่
<laughs> บ่เห็นเนาะ
นี่ มาพอชอเด็ด
พี่แล้วผมเห็นเห็ดละโงกพี่แล้วผมมาลูตำเลยเนี่ย
โอ้ โอ้
นาน เก็บเนาะ
ให้มา
บางคนเพิ่นก็บ่เอาครับแต่ว่าเสียดปลูกผมครับ บ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน
ของแซ่บ
<laughs> ก็อยากบอกอยู่เด้อพี่น้องกันผู้ใดบ่เอาก็
เก็บของไว้เด้อ
ฝากบอกในคลิปนะ คันผู้ใดบ่เอาก็เก็บกองไว้เด้อเดี๋ยวผมสินำเก็บเอาครับ
ไปถูกบ่ล่ะ
ยายบวยพอพี่น้อง เห็ดไข่ เอายาย ว้า
มาซ้ำ อุ้ยของยายเหี้ย ยายเป็นคนเห็นกะ ยายเห็นดอกตูม
อยู่ใกล้กันครับอยู่ใกล้กันประมาณ
ย่างกำลังสิ
ว่าหนึ่งเนี่ย
มาเบิ่งของเรา ให้ของเจ้า
นั่น
โอ้
โอ้ยมือ
ญาติกันอีกแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาญาติเห็นน้ำกันครับมวนๆพี่น้อง
โอ้ย
อืด อู้
เต็มตาเลยค่ะพี่น้องโอ้ยสะอื่นสะ
อันเต็มตานั่นเห็ดไข่
แม่น
ไข่
เห็ดรวมเห็ด
ปาดอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่สุวรรณจ้ะ
สุวรรณอีกแล้วครับเมื่อวานนี่
ดีเด้ดีเด้เพิ่นน่ะนี่บ่เพิ่นคอมเมนต์อยู่ลูกเพิ่นอยู่ประเทศนอกบ่
อ๋อว่าอันพ่อปู่กับแม่ย่านั่นติ
บ่ เพิ่น
ให้หามาแต่ทางไหนพูดละจ้ะมาเรื่อยๆลงดงลงป่ารถจอดอยู่ทางนี่น้ำหารถ
เพิ่น เออนั่นเด้รถเจ้าที่มีตะไคร่นั่นแม่นบ่
จ้ะบ่จ้ะ
บ่เพิ่นจอดอยู่พูนบ่หมู่เฮาจอดจุดสอง
เออ พ่อแม่พี่น้องพุ่น เราก็จนโอ้ยจนล้นจนเหลือแม่ ปาด
หลงป่าเขาก็หาทางออกได้
มึงเอาพี่น้อง มึงเอา เห็ดไข่ล้วนๆเห็ดเผิงหวาน ปาดเห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆนั่น นี่แหละครับคนที่ว่าได้เห็ดไข่3 ดอกดอกซ้ำจานหมู่บ้านนี่พี่น้อง
จานแล้ว
ทีมงานสุวรรณเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
เอาอันใส่รถเท่าที่นี่
เสียใจเห็ดน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้
เอามาแต่ตีหาเนาะเราอยู่ไก่กลัว
ย นี่ครับดอกหนึง
โอ้มันก็สิเล่มเอาสุยางสุเฮ็ดแหละ
ดอกเพิ่นบ่เห็นก็มีคือกันนั่นแหละ
ได้เฮ็ดราคาอ่อนเลยพุ่นดิ
เก็บไปเรื่อยๆเฮา
เขาขาเฮ็ด
สิได้คือเพิ่นคือกันนั่นแหละ
เขาขาเก็บเฮ็ดน้ำหมากอยู่ นี่เฮ็ดผึ่งดังแหกาวเด้อครับพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งว่ามันเฒ่าบ่ดอกใดเฒ่าก็บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาได้อยู่ นี่ได้อยู่ครับ นี่ครับดอกนึงพี่น้อง
บ่เฮ็ดผึ่ง กระเปียงก็เอา เดินไปเรื่อยๆ
เล่มไปเรื่อยๆครับ เล่มไปเรื่อยๆมันก็สิได้เองนั่นแหละเฮานั่นเฮ็ดใดที่เป็นของเฮามันก็ยังเป็นของเฮาอยู่เก่าล่ะยายบวย ครับสาธุ พูดอีกฝั่งหนึ่ง นั่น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 นี่แหมใบไม้คุ้มอยู่นั่น ไปพุ่นไปเอาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง
ยังมีเหลือหูเหลือตาเพิ่นอยู่ดอก
เฮ้ยเหลือมันจังไดก็เหลือคือเก่า บ่สามารถเอาเบิดทุกดอกดอกครับพี่น้อง
แม่น
นี่
ให้ นะ บ่
งามๆนี่แหละครับเฮ็ดอันนี้ก็แซ่บคือกัน
เท่าก็เอา
อ๋อดอกงามๆพี่น้อง เอาเลย
ห่วย
อุ้ย
เก็บระยะไกลอะเถอะ
มันหมุนเข้าไปยากกันเด้
คอยดูดมา พี่น้องมาส้มไก่ๆพี่
มีอีกวะ
จักแล้ว
มีอีก30 ดอกนี่เพียง
พี่มันบ่ทันใหญ่
นี่ของแซ่บไม่แพ้เห็ดใครนะคะ นี่ ดอกงาม
โอ้ยฝนตก ฝนหน่อยเสร็จก่อน
ดอกนี่ไหม หวานสุดครับพี่น้อง
พอแล้ว
เจอคือกันละ
เห็ดไข่
เอาพูนอีกดอกนึงครับพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง บ่แพ้เพิ่นคือกันละ ถึงจะบ่ใหญ่ทอเพิ่นเอาปริมาณสู่เฮา ครับดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ เนาะ
งามอีหลีหวานจ่วยได้นี่ แบบนี้ เอา เก็บรั่วๆคือกันล่ะพี่น้อง ฟินเวอร์เหมือนเดิม สิขาดแน่แต่มีดละ
นี่ว่ะ
หมู่บ้านนี่ลืมถุงมือมื้อนี้ลืมมีดมื้ออื่นสิลืมกระตา
โอ้ยเจ้าของกับบ่ซอยเขาจำนะเว้ย
บ่ได้จำนะแต่เก่าก็เอาไว้ในกระตาเลยได้มีด
สมบูรณ์แบบ เก็บหนอกโคก
นี่ครับ ยิว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ครับ เก็บรั่วๆคือเก่าเหรอพี่น้อง นี่ใส่ล่ะ พี่น้อง นี่ หัวเบาหัวเบาเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ของสั้นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ
แซ่บหวาน
ให้จีก็เดียนใหญ่
นี่แหละ
ครับพี่น้องครับ
ขาลาย
ขาลายครับ
ลายแตกกระ
ลายกาจ๋าเลยพี่น้อง นี่เพิ่งตองตัวนี้ แซ่บเพื่อเอาเหรอพี่น้อง
แซ่บเลยเนาะ
เครื่องตาแล้ว
เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายดอกเนี่ยก็บ่ได้ทาย
สวยๆครับ
ข้าวแป้ง ทองขาวจั๊ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เห็ดไข่
มาอีกแล้วครับท่าน ขาวจั๊วะเลยพี่น้องจานผ่านเลย
น่า
มันปูนะพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนครับ
ใหญ่ก็เอาเลยเนาะ
ไง
คันทะลิ้น เดี๋ยวเริ่มก่อนจังนี้จังหน่อย
พี่ครับ
ความจริงด้งหมักดังใหญ่ๆเลยได้เห็นมันปูยาวเหยียดพูนเอาบ่เอาหลาย
เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง ไปมึงเห็ดไข่พี่น้อง ดอกบ่ไงดอกครับ
ดอกบ่ไง
ดอกบ่ใหญ่ดอกครับแต่ก็เอาคือเก่า ของมันแสบเนาะ นี่นะครับเรียกเอาแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็นมันปูดอกน้อยบ่เอาครับ
ใหญ่อีหลี นี่
ปุ่น เฮ้ยอ่อนซ้อน ครับขี้เท่าเก่าคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ปล่อยครับ นี่ ฟินเวอร์ นี่ เลือกได้ครับเลือกเอาแต่ดอกงามๆได้เลยพี่น้องนี่ครับดอกหนึ่ง สวยๆก็ตามมาใส่เห็ด แข็งๆงามๆเลยพี่น้อง พี่ครับอีกสองดอก เอาเบิดละ
เห็ดไข่นอนทาอยู่นี่
โอ้ย งาม คือยังค่อยคนเหยียบแต่ว่า
ยังวะ นี่นาเพิ่นเก็บมางามๆ
โอ้ยงามแล้วเนาะ ปุ่น เปิ้นเวิน
โอ้ย
งามคือผู้เก็บนี่แล้วพี่น้อง
เอ็ดเห็ดอยู่
เฮ้ย นี่พี่น้อง เห็ดไข่นะครับ ไข่พี่น้อง ดอกง่ายหลายจนลมเบงเอ้ยพ่อยี่แม่ มันงามคือยังผู้เก็บผักเนาะเห็ดดอกนี่ไหม
นี่ก็งามคือผู้เห็นคือกันแหละ งามค่ะพี่น้อง
โอ้
เพราะว่ามันคือเห็ดมันคือเป็นหูป่องๆก็บ่หูคือกันว่าเป็นหยังจังเป็นหูแต่ว่ามันแสบ กินได้ค่ะพี่น้อง
บ่เป็นหยังครับสิเป็นป่องหรือสิเป็นอีหยังก็ตาม
เพิ่น ก็ยังคอมเมนต์ถามอยู่ว่าเป็นเห็ดอีหยังเขาเอิ่นเห็ดผึ่งขี้ตด นี่ <laughs> สาวเจยก็งงคือกันน่ะ คันแต่ว่าสาวเจยเอิ้นเห็ดผึ่งหวานเด้อค่ะเด้อมันหวานอีหลี
บ่เป็นหยังครับ บ่ได้ซีเรียสครับขอให้แซ่บครับบ่เป็นพิษครับผม
<laughs> นั่นแหละผู้เพิ่นอยากหูนั่นน่ะ
เอาครับพี่น้อง
นี่
งามๆเลยนวลๆสีนวลๆผิวสวยๆ
เขา ขาวๆจังสี่เลยมันหอมนี่
หอมนี่ล่ะหอม อันนี้ก็แซ่บ พุ่นอุ้ยดอกหนึ่งดอกไงงามขนาดเลย ต้นนาพุ่นน่ะ งาม ประทับใจแห้งพี่น้อง
งามสงสัยไก่สิพอแรงมันแล้วแรงหลายๆ
สุดยอดสุดยอด
ตัวมือเลื่อนตีดผุนกระตาอยู่พุ่น กระตาเฝ้าเฮ็ดอยู่นั่น
ไปไปไป น้อยๆก็อยากใหญ่น้ำเพิ่นเนาะ เอา เห็ดไข่ดอกน้อยดอกจุ่มพี่น้อง ตั้งเจินเทินเลย ว่ามันแทงน้ำประปา
สุดมือสุดแขน
เห็ดไข่ครับพี่น้อง
โอ้
สวยงาม เก็บครับเก็บ
ดีที่มันโบแข็งมันอันนี้มัน
ดีที่มันแข็ง
โบมัน <laughs>
ดีที่มันแข็งมันบ่เละ
ดอกมันแข็งอยู่หากแต่ว่า เวลาเด็ดขาน่ะนะมัน อันนี้นี่ โอ้
โอ้ยก็อย่าเอาคักเอาเนี่ยไรเถอะ ไปครับมันหลายอยู่
หามาบ่พอ
เดี๋ยวมาตามมาเด้อ โอ้ยเสียดายขาดิ โอ้ยเสียงเอิ้น
เต็มกกเต็มปาก
ทีมงานแปลงลำ พุ่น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 เลย จับหักเอาหักเอาโดดแล้วพี่น้องบ่ได้ดีล่าดอกครับ วิธีเท่ากับพ่อแกงแล้วพี่น้องตาพัดเก็บมานี่ เอาครับ
โอ้เห็ดล่างแห
เดี๋ยวหาไปก่อนยายบัว
ขอบคุณค่ะ ไปทางไหน อะ โอ้ยมาจนหอดจุดที่สองเมื่อวานฮะ ย่างได้ไหมควรนี่แน่ มาเห็ดผึ่งบ่งเขาเจ้าเอาเห็ดบวกสายน้ำเนี่ย หมุนอุ่ยปุ๋ยอยู่หักเตะดีอยู่ ดีอยู่เขาบอกเอาเห็ดอันนี้ ดีเนาะ
บ่เอาเขาเอา
โอ้ ปุ่นเหลือดอกนึงเห็ดบวก
ครับยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง
เหลือตาเล่า
สองดอกครับ
โอ้ยเสือกลงมีด กู บ่มันอันนี้อยู่ใหญ่
ดึงขึ้นเลยบ่ต้องเอาหากยาวปานใดดอก
ก็คอยดึง
นั่น
บ่
ดึงเอาดึงเอาโลด
มันบ้านๆ
บ่เป็นหยังดอก นั่น อันนี้เราพี่น้องก็โทรเช็คกันนำ
อุ้ยน้ำทางนี่ว่าใหญ่
นี่ครับพี่น้อง หลกเอาเลย
บ่มืดหูหาแป๊กไปแซ่ใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูก
พุ่นครับดอกหนึ่งอยู่ในพุ่นพี่น้อง
อึ๊บ นี่
เฮ้ยยิ่งเปิดออกยิ่งหลาย
เฮ็ดเพิงอันนี้นี่นะเฮ็ดเพิงอันนี้นี่นะ
จ้า
เฮ็ดทหาร
<laughs> คุณทหารเอิ่นกันไปสารพัดสื่อ <laughs>
คนพื้นที่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดเพิงตด
อืม
เฮ็ดเพิงทหาร
เออแม่นอยู่
นี่พี่น้องอยู่ทางยางเลย
ไหน
เฮ้ย
ถูกใจสวย
ปาดตัว
เต็มตาเลย
เอา เก็บขึ้นมาให้พี่น้องมึง เฮ้ยสำหนาคนละเอาใส่หนามึงกันนะ
บ่นาดอกผู้ยายบัวก็เห็นไปเบิ่ง
ไม่ ของยายบวยกับงามมือกันพี่น้อง
ถ้ายางหาหัว
นี่
ไปน่ะ เดี๋ยวเลยยาย
เพอเวอร์เลย
เอองาน
ส่วนเว็บดึงขวด จืด โอ้ยยายบวยมาเห็ดไข่มือนี้พี่น้องเอ้ยไปแล้วครับพี่น้องพ่ออีกแล้ว
เฮ็ด
พี่น้องผมกับพ่อคือกันล่ะพี่น้อง พ่อหลายก็เพิ่นพุ่นดอก สองดอกอยู่น้ำกันครับ นี่เอาไว้ทางเดียวกันครับ งาม
ว้าว ปาด
มึงเด้อหมดแดงนี่นั่น
มันแทงกับพยานดอก
แต่ดอกมีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พี่ครับอีกสองดอกครับพี่น้อง
อุ้ยกระตาทับก็มี ให้อีกสองดอก นี่กระตาทับ
นี่แม่ดอกหนึ่งไหม
ว้า
<laughs> เจ๊บวยเอิญ
โอ้เจยโอ้แตนเนี่ย
ดอกงามๆเลยพี่น้อง แข็งแข็ง นี่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆอู้ขาเงาดี
ยายบวย
ยายบวยดิ
พูด
ยายบวย ห่วย
เก็บเพชรแหวนอยู่
ย่างไปริมนี่เลย
เต็มตา
ไข่สองดอกกับพี่น้องไงทองแตงแงง เออ โอ้ย เดี๋ยว อยู่น้ำหัว ตากล่องเขามาบ่ได้ติดขี้พูน
ใช่พี่น้องมึงเนี่ยเขาไปน้ำบ่ได้ดอกพี่น้อง
อยู่ในหัว
ไห
เข้าไป
เห็นละโงกข้างทาง
เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง พี่ครับดอกไงมันแม่มันพี่น้อง
นี่ พูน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 ในก้อนหินผุดดอกหนึ่ง
อันนั้นเห็ดละโงกหิน
วิท
อันนั้นเห็ดขี้ไก่เดือนโอ้
ยางมา ตกใจเบิด
ขี้กระเดือนมันก็เอาไปหอมคือกัน
อันนี้โอ้เห็ดละโงกเหลืองเจ้ากลายเป็นขาว นั่น
มันกลายพันธุ์
เอาครับไปมันยางนำทางก็ได้เห็ด
นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับหาเห็ด EP 6ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะเต็มตาคือเก่าค่ะเต็มตาไงตา600ค่ะตัวนี้ <laughs> ตา600 500ถึง600ประทับใจอยู่ค่ะ เต็มตา ทำนี้แหละค่ะพี่น้อง
โอ้ยเห็ดปวกยายบวยมาอีพ่ออีแม่ ทั้งเห็ดไข่หมานกันทุกคนครับมื้อนี้
แต่ยังไม่ทันออกจากป่าหลายใหญ่อยู่เอากะ เดี๋ยวสิโทรอื่นเพิ่นมากินเขามันก็ง่ายไปใหม่ ขอจบคลิปมาหาเห็ด EP 6ไว้เพียงสำนีเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะกินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวสิ
สวัสดีครับสำหรับ
อื่นบันไดไป
EP 6ครับผม ติดตามต่อไปครับผมติดตาม EP 7ครับมือนี้ เอาคักๆแล้วพี่น้องหานบ่ได้มาอีกบ่ได้มาง่าย
เที่ยงเกี่ยวข้าวเด้อค่ะเด้อพี่น้องมาเด้อเกี่ยวข้าวน้ำกัน
มกไปตอง
เกี่ยวข้าวปลา
พวกนั้นแห้งมาแห้งพวกนั้นมาตลอดเฮ็ดแห้งใกล้คนหมู่เฮา
ไม่แดงเขามา
แล้วค่อยปรุงแล้ว
ปองเรา
อุ้ยแต่กรรมมาคือเขานักกันนี่มา
เนี่ยมาแน่พี่น้อง
ใหญ่แล้วเราบ่กินดอกแนมแนม
แนมมาแน่ แนมแนมแนม
เขาแซ่บ เขาเด้อค่ะ
เออ
ปลาหน่อยแซ่บแซ่บ
ป้าน้อย
แซ่บแซ่บปลาหน่อยแซ่บแซ่บปลาเค็งหน่อยปลาหยังปลากระป๋อง
เขา อันนี้ปนเห็ดเด้อค่ะ
อาหาร ป่า
ปนเห็ด ลูกค้าป้าแซ่บๆเด้อจ้า
ป่า
ผักแซวเนาะ
ปลากระป๋องกระแสบดอก
แซ่บ
พักเม็กมันไปเห็นอยู่ถูกได้หลายหลาย